สวัสดีครับผมแชมป์ณัฐรัตน์ครับผมหรือแชมป์ OIC ครับ นานๆอ่ะรู้สึกดีอ่ะนานๆจะมีคนกรี๊ดให้แบบนี้สักทีหนึ่ง เมื่อวานล่าสุดไป school tour ที่ขอนแก่นมา โอ้โหลงมาทีลงรถตู้มา เด็กๆมาเต็มหมดเลยพอเราลงเท่านั้นเรามั่นใจใส่แว่นลงมาเลยเซ็ตผมอย่างหล่อลงมาเป็นทะเลแหวกให้เลย มันจำกูไม่ได้ว่ากูเป็นใคร อ่ะเอาละครับผมวันนี้นะฮะขอต้อนรับนะฮะทุกๆคนนะฮะเข้าสู่งานนะฮะ24 So Happy Happy กันหรือเปล่าวันนี้ นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นงานทำบุญนะฮะขึ้นบ้านใหม่ ไม่ใช่ ทำบุญวันเกิดนะฮะน้องชายของผมนะฮะครบรอบ24 ขวบแล้วนะ เห็นไหม แม่คุณเอากระจกไหม ล้อเล่นนะหน้า สวยใส นี่อายุ24แล้วนะฮะวัยกำลังหน้าเตาะเลย โอ้
เดี๋ยวหน้าต่อนี่คืออะไร
หน้าเตาะหน้าเตาะ
หน้าต่ออ๋อหน้าเถาะ
กำลังดี
กำลังดีกำลังดี
วัยกำลังดีไง24แบบ
24ถือว่าแก่แล้วนะ แล้วพี่เท่าไหร่อ่ะ ผมรู้สึกว่า24แล้วแบบโอ้ยตีนกงตีนกามาแล้ว หน้าผงหน้าผากนี่ย่นหมดแล้ว
อ่ะยังดีตีนโกงตีนกามาแต่พี่เนี่ย
อะไรมา
ผมเนี่ยไปแล้วเนี่ย ขึ้นกระบาลแล้วเนี่ยนครหลวงการแพทย์จะช่วยยังไงเนี่ย ไปสเวนสันหมอบอกไปตายเกินไป ไม่ขึ้นละกินไปครึ่งกระบาลครับ
นะ นะฮะ
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยว มาเข้าเรื่องก่อนวันนี้นะฮะเป็นวันเกิดนะฮะของน้องอ้นนะครับ24 ปีแล้วก็เราเนี่ยก็มาทำบุญกันที่นี่นะครับเป็นกิจกรรม charity นะครับที่บ้านพักคนชราที่จังหวัดปทุมธานีคลอง6ของเราในวันนี้นะครับผมซึ่งวันเกิดของอ้นจริงๆแฟนคลับครับทุกๆคนครับคือวันที่อะไร ใครบอกสอง
มั่นใจเปล่า
ใครบอกสองเมื่อกี้มันมีแหลบออกมา แอบเอาเสื้อเขามาใส่แล้วมากินข้าวฟรีหรือเปล่าฮะ ใคร มิสัวเลย อย่า วันที่1 กรกฎาคมนะครับเดือน7วันนี้เราก็มาทำบุญเอาละไหนๆก็ไหนๆละเราต้องเปิดตัวให้กับ เจ้าพ่องานในวันนี้ครับนั่นก็คือน้องอ้นกรกฎตุดแก้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีรอบที่สองพี่
สวัสดีครับ
ผมไม่เข้าใจว่าพี่จะถอยไปทำไมนักหนาเนี่ยฮะออกมาสิตรงเนี้ย
<laughs>
ใกล้ๆเขาเลย
กลัวเราก็กลัวไงใกล้ไป เปล่ากลัวน้ำลายกระเด็น
โอ้ยนะ เป็นไงครับ
เป็นยังไงวันนี้รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงบ้างที่เมื่อกี้เนี่ยได้เลี้ยงข้าวแล้วก็มีถวายปัจจัยไม่ใช่ถวายปัจจัยเอาไป <laughs> เอาพวกแบบเสื้อผ้าเอาเงิน
ให้ของให้ปัจจัยอะไรให้กับพี่ๆเขา
ให้ของ ทำบุญให้กับพี่ๆเขาคุณลุงคุณป้าเขา
ก็ ง่ายๆเลยพี่แชมป์
ครับ
คือ3 ปีแล้วเนาะที่เราไปทำบุญร่วมกันมานะครับก็ไปที่แรกก็
จ้ะ
เด็กกำพร้าพี่
อุ้ยน่ากลัวนะเด็ก
ทำไมพี่
กำพร้ามาเลยเนี่ย
ไม่ใช่เด็กกำพร้านะฮะแล้วก็ปีที่2เนี่ยไปทหารผ่านศึกที่เขาไปออกรบมาอะไรที่พี่หนีทหารมาพี่
ฮะ
นะฮะก็
มันรู้อีกครับ
คือด้วยจิตใจที่แบบว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนไทยอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อมนุษย์ด้วยกัน เราก็น่าจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่านะครับก็เลยเลือกที่นี่ มีอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งเพราะว่าคุณย่าผมอ่ะเหลืออยู่คนเดียวแล้ว
อ๋อเป็น
นะฮะเพราะว่าผู้ใหญ่หรือว่า ปู่ย่าตายายเนี่ยเหลือแต่ย่าคนเดียวแล้วบางคนอาจจะไม่เหลือแล้วก็มีคือเราก็ไม่มีเวลาที่จะได้ไปดูแลท่านที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยคิดว่าพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆทุกๆคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะชวนกันมาทำบุญตรงนี้ดีกว่าครับ
ก็มามอบความสุขให้กับคุณลุงคุณป้าเขา
ใช่
อ่ะพูดดีตบมือสิครับ
อย่าไปดึงใหญ่วันนี้ <laughs> ดึงใหญ่แล้วเหลือเกินคนนี้บ้าคือมาชักกันอ่ะ
ไป
เฮ้ย ช้าแล้วเราเนี่ย
บางทีจะเล่นบอกพี่ก่อนเว้ย
โอเคได้ นะ
บางทีสติสตังค์เนี่ย มันมาไม่ทันเหมือนกันตอนเช้า
ตอนเช้าเป็นยังไงพี่
ตื่นมาเขาบอกไอ้มันมีอะไรนะซุปไก่สกัดใช่ไหม
เดี๋ยวจะถอยทำไม
อ๋อ กลัวเหยียบน้องไงเล่นชอบ footwork ตลอดเลยตอนเช้า
อ๋อ ตอน ตอนเช้า
แม่ก็บอกว่ากินซุปไก่เยอะๆนะเวลาไปทำอีเวนต์อย่างนี้
สมองจะได้ดีใช่ไหมพี่
ใช่สมองจะได้ดีจะได้ปลอดโปร่งเราก็ซัดไปเลย
อ๋อ ซัดซุปไก่หมดขวดเลย
โอ้ซัดไป3ก้อนเนี่ย
โอ้
หัวร่วงเลย ผมร่วงเลย เรางงเลยมันสดชื่นตรงไหน ซัด โอ้
ถ้าไม่ปูให้นี่จะไปต่อไม่ได้
ขอบคุณที่ปูให้คิดอยู่ว่าจะเล่นดีไหม
นะดูไว้นะครับว่านะที่เป็นนักร้องพี่เคยเป็นนักร้องนี่ใช่ไหม
คืออดีตดีกว่าต้องเรียกว่าอดีต
อดีตเขาเคยเป็นนักร้องนะฮะคนนี้เนี่ยบอกเลยวงอะไรบอกเข้าไปพี่
ครับ ไม่ใช่เป็นวงครับเมื่อก่อนผมเป็น เหมือนเป็นบอยแบนด์ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบเรนมากกูลิสมูล อัลมุ The gay อะไรวะ
อลูมุนติเก มันแปลว่าอะไรอัตมุนติเก นะ
จะมาถามด้วยนะมันแปลว่าอะไร
เมื่อก่อนทรงผมเขาไม่ใช่แบบนี้นะฮะพี่ชายผมคนนี้นี่ผมยาวประมาณพี่ๆนี่ประมาณคนนี้เลยนะฮะ
คนนี้ ประมาณแบบพี่โป่งหินเหล็กไฟเลย เราเล่นนะเราเล่นนะไม่กดกันไม่กดกันวันนี้เรามาสนุกสนุก
ครับ
นะครับผมอ่ะแต่
Bounce ขึ้นมาจาก
เดี๋ยว อย่าเล่น
โอเค โอเคนะโอเค
กับคนแก่บ้าง อย่าเล่นกับคนแก่บ้างอ่ะนะครับเมื่อกี้เนี่ยนั่นก็คือความรู้สึกนะฮะของน้องชายของผมไปนะฮะสำหรับอ้นวันนี้เนี่ยผมขอถามความรู้สึกของพี่ๆน้องๆทุกๆคนว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ใครอยากพูดยกมือครับผมไม่มีเลยนี่
คนนี้ยกมือมาแล้วสองมือเลย อ๋อเขายกมาถ่ายรูป
แถวโทรศัพท์ด้วยนะ
เออ
แม่
มี
อ่ะ พี่แชมป์เลือกเลยดีกว่า โอ้ย
วันนี้รู้สึกไงบ้าง
คนเราเนี่ยจะทิ้งไว้
พูดดีมากเลยครับตบมืออ๋อ
โว้ย
ยัง นะเขินอ่ะเอาสักคนหนึ่ง วันนี้รู้สึกไงบ้าง
แหมก้มจังเลยเนี่ย ตอนออกทีวีเหมือนกันโอ้โห
ค่ะ
รู้สึกกับพี่แชมป์ก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม
ที่พูดมาที่น้องไม่ได้ฟังพี่เลยเหรอ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเจออ้นวันนี้ เพราะว่าอ้นเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นกันเองกับแฟนคลับ
ผมบอกแล้วไงนะบัมส์อย่าง ช้าเลยวันนี้มันช้าถึงว่าไม่กินซุปไก่มาใช่ไหมเนี่ยฮะโอ้โหซัดไป3ก้อนถึงว่าหัวล้านเลย โอ้โห ฟันหายด้วยอันหนึ่งตายแล้ว
อ้าปากทีนี่เห็นถึงไส้ติ่งเลย
โอ้โห
ไม่มีฟันมาบัง อ่ะรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงจ๊ะรู้สึกไง ไม่เขินไม่เขินวันนี้เราเพื่อนๆพี่ๆงานหนุกขำๆนะ รู้สึกไงบ้าง
ดูเหมือนไม่จะเป็นแบบสิ่งผิดกฎหมายอ่ะ ไม่เอา ไม่เอาอ่ะตำรวจไม่จับถือไม่อ่ะ
แหมพอไม่เนี่ยไม่กลัวแต่พอเล่าเถื่อนนี่จริงจังเลย
เหล้าเถื่อนคืออะไรอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อเหรอ
เหล้าเถื่อนเป็นไงพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นยังไงครับผม ช่างมันเถอะนะเบาขึ้นมาจาก
อ่ะ
ถามคนต่อไปดีกว่านะ ไม่ถามแล้วเหรอตบมืออะไรตบยุง
เหมือนอะไรสักอย่างสักคนเถอะอยากแบบอยากรู้จริงๆว่าวันนี้รู้สึกยังไง เครียดเหรอครับ เครียดไหม เนาะเหมือนสอบเลยเนาะ
เหมือนคุณครูที่แบบว่า
เนี่ย
มีใครขึ้นมา present ผลงานหน้าชั้นเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
คือเป็นผมจะยกมือเลยอาจารย์ครับผมขอครับอะไรอย่างงี้นะแต่เนี่ยบอกสักคนหนึ่งได้ไหม
อืม
สักคนหนึ่งอย่ามองตาคนเดียวเลยจะมีรางวัลให้ด้วยอ่ะออกมาพูดได้อ่ะ
คนเดียว ไหนมาหนู
เอาโน้ต
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
น้องโน้ต
น้องโน้ตนี่
ยังไม่ลุกอีก
<laughs> เฮ้ยอย่าโอนไม่ให้โอนกับน้องไม่ให้โอนกับน้อง
รู้ตัวแล้วตัวเองต้องลุก
นี่คือความเป็นกันเอง
ยัง เชิญตรงนี้ครับขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยนะหญิงสาว
ครับ สวยๆไป
เดี๋ยวมันเป็นอะไรนักหนาเดินไม่เดินตรงนี้ต้องเอียงเข้าข้างหลังก่อน เอามาก่อนตรงนี้ก่อนคนเดียวเท่านั้น
ต้อง งั้นถามก่อนตอนนี้เสพหรือค้าครับ ไม่ใช่ เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่ะ รู้สึกยังไงบ้างเวลาที่อยู่ใกล้ๆกับอ้นเราวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาทำบุญร่วมชาติกับอ้น
ดูชาติด้วย
อะไรวะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาทำบุญร่วมชาติกับอ้น
อ๋อที่ไม่ได้ยินนี่อยากได้แบบนี้โน้ตก็ไม่บอกพี่แชมป์เลยแบบนี้เขาชอบ ไม่เป็นไรนะ <laughs> ทำไมพี่ ไปซื้ออะไรครับผม <laughs> วันนี้โน้ตรู้สึกไงบ้างครับ ไปคิดก่อนซะแล้วอ่ะคนรอเต็มเลยเนี่ยโน้ต <laughs> ต้องรีบกลับบ้านแล้ว <laughs> อ่ะ ครับ นะฮะ ลืมเปิดใหม่ครับผมโอเคครับไม่เป็นไรนะขอบคุณโน้ตมากเลยนะฮะนี่เจอเขาที่มหาลัยบ่อยๆนะไปมหาลัยเขาไม่ทำทรงผมนี้นะ
ทำอะไรครับ
หัวสั้นหัวสั้น
หัวสั้นเหรอ
อ่ะฮะต่อไปเราจะมีอะไร
เอาโอเค ต่อไปครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ มากๆเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่า เราจะมีการ Happy Birthday พร้อมกั น นะครับ เอาละ ถ้าพร้อมแล้วครับแฟนคลับทุกคนยืน ยืน
ยืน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 
ยืน